อืมมีเรื่องผิดแผนนิดนึงนะครับวันนี้ ตรงนี้เป็นกล่องลังโฟมที่ ที่ผมใช้เพาะ ปลากัดนะครับแล้วก็เป็นปลากัดคลอกแรกของผมนะครับที่ถ้า เอฟ ซี เคยดูแล้วก็เนี่ย พอมันมากัดแล้วเนี่ย มีมดมากัดครับกัดแล้วทะลุนะครับ แล้วคราวนี้ ผมก็เลย ตัดสินใจนะครับเพราะว่าผม ตอนแรกผมคิดว่าจะอนุบาลในสักประมาณเกือบเกือบเดือนให้ปลาเขาโตหน่อยแต่ตอนนี้ผมตัดสินใจปุ๊บปั๊บนะครับ มาดูกัน ว่าผลของเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะครับ ผมก็เตรียม ท่อซีเมนต์นี้ไว้ไว้สำหรับเลี้ยงปลา แต่ตอนนี้ผมบอกให้เลยปลากัดผมเนี่ยตัวเล็กมากนะครับมองแทบไม่เห็น นะครับมองแทบไม่เห็นนะครับนี่ให้ เอฟ ซี มอง ผมว่าในกล้องนี้จะจับไม่ได้เลยเล็กมากนะครับ ผมก็เลยเอามาเทใน <coughs> ในท่อนี้เลยนะครับ ซึ่ง ตาม ตามแผนจริงๆเนี่ยยังยังไม่ไม่ไม่ได้มาเทในนี้อันดับหนึ่งคือน้ำเนี่ยกว้างกว่าแล้วก็เยอะกว่าเพราะน้ำใน ในกล่องโฟมเมื่อกี้เนี่ยผมใส่แค่สี่นิ้วเองนะครับแต่ว่าผมก็เลยใช้ตัวช่วยนะครับใช้พวก อ่านี่ครับเป็นเศษใบกล้วยนะครับ อ่าพืชน้ำ และพ่อปลาก็ผมปล่อยลงไปด้วยนะครับเพื่อจะได้กินลูกน้ำ นะครับก็มาดูว่าปลาผมจะอยู่รอดได้ไหมนะครับ ก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าค่อนข้างจะผิดแผนนะครับแต่ แต่คือ ก็คือ มันเป็นการตัดสินใจที่แบบต้องทำนะครับต้องทำเพราะว่าลังไอโฟมมันรั่ว อ่าที่จริงถ้าจะหาภาชนะอื่นให้มัน มีขนาดใกล้เคียงกับลังโฟมก็ได้ครับแต่ผมดูแล้วโอเค วันนี้ผมเตรียมน้ำไว้หลายวันแล้ววันนี้ ก็ มาปล่อยเลยนะครับ อยู่กลางแจ้งเลย พ่อปลาก็มีอยู่ซุกอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวพ่อปลาก็ต้องช่วยกินลูกน้ำก่อนที่ผมวางแผนนะครับ ไม่รู้จะมีผลต่อความดัน ของตัวลูกปลาไหมครับ นี่พอส่องมาตรงนี้พอดีผมปล่อยไรแดงไปด้วยเห็นแต่ไรแดงว่ายไม่ค่อยเห็นลูกน้ำเลยนะครับ เป็นห่วงอยู่เป็นห่วงอยู่ นี่มองแทบไม่เห็นลูกปลาเลยครับนี่ เมื่อกี้ผมเพิ่งให้ไข่แดงไป นะครับแต่ว่าจัดสภาพนี่ ถ้าถ้าสังเกตเนี่ยเนี่ยครับ ไอ้ขาวๆนี่คือเศษของโฟมที่มดมันกัดนะครับ มดมันกัด ไอ้ผมก็ ตัดสินใจปุ๊บปั๊บเลยครับ อ่าถ้าเหมือนระดับน้ำไอ้ตรงนี้สูงกว่าสองเท่านะครับนี่ดูมือนะครับ อ่า วันก่อนน้ำมันจะอยู่ประมาณนี้ครับนี่ที่ผมบ่อเพาะใช่ไหมครับตอนนี้ผมก็มาเพิ่มที่น้ำประมาณนี้ก็สองเท่า ก็เป็นห่วงว่าไม่รู้จะมีปัญหาต่อตัวลูกปลาไหม ตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ นะครับ เห็นนะครับเห็นนี่เห็นเล็กๆตรงนี้นะครับ เอฟ ซี มองเห็นไหมไม่ทราบ อ่าลูกปลานะครับเนี่ยใสขนาดนี้เลยก็ ห้าวันได้นะครับห้าวันหกวัน ห้าวันห้าวันนะครับอายุเขา ยังเล็กมากครับแต่ว่ายน้ำขนานกับโลกแล้ว ว่ายน้ำก็ไม่ได้หมุนแล้วนะครับ เดี๋ยวมาตามดูนะครับอ่านี่เป็นปลาคลอกแรกเลยที่ผมเพาะได้นะถ้า เอฟ ซี ตามอยู่ก็ นี่เป็น เบญจรงค์นะครับเบญจรงค์ คลอกแรกเลยนะครับ มีสายเข้าอีกแล้วครับโอเคนะครับเดี๋ยว ได้ผลยังไงนะครับปลาชุดนี้เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆครับ จัดสถานที่นี่แบบ อืม น่าอยู่เลยครับน่าอยู่โอเคสายเข้าอีกแล้ว